ซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์ที่เราเล่นนะเออ
ครับ
โอเคมา
ครับเรื่องที่ผมจะเล่นนะครับ และทุกคนในนี้
เดี๋ยวจะเล่นอีก
จะเล่นกัน
เออ
ก็จะเป็นเรื่องชื่อว่า Dark Dice ครับเอ่อ
ครับ
อะไรครับ
เกมทอยทะลุมิติค่ะ
ใช่แล้วครับ ใช่ใช่ Dark Dice
มันเป็นยังไงบ้าง
ไป spoil มานิดนึงเรื่องราวยังไง
เออจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กมัธยมครับ ซึ่งเออก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยไปเจอกับลูกเต๋าหรือว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่เป็นเกมอาถรรพ์เป็นเกมที่มีอะไรสักอย่างอยู่ในนั้น ซึ่งมันดูดเราเข้าไปในเกม แล้วเราต้องฝ่าด่านแล้วก็เอาชีวิตรอด แล้วก็เออเรียกว่าอะไรอะต้องต่อสู้กันต้องชิงกันเป็นที่หนึ่งให้ได้
เออ
ใช่
อ่ะแต่ละคนรับบทเป็นอะไรยังไงฮะ
อ่ะเรื่องแต่ง
เรื่อง
ครับเอ่อผมนะครับรับบทเป็นสมุดครับ
ค่ะก็พิมพ์รับบทเป็นอ้อมค่ะ
ค่ะไม่ไม่รับบทเป็นพายค่ะ
เตโชนะครับรับบทรับบทเป็นมาร์คครับ
อังเปาครับรับบทเป็นแก่นครับผม
พร้อมครับ รับบทเป็นดอนครับ
จริงๆพอมาร่วมงานกันแล้วมีแต่รุ่นรุ่นเดียวกันมันต้องปรับตัวกันไหมหรือไม่ต้องเลยสบาย
โอ้ ก็ต้องปรับตัวบางคนครับ เพราะว่าไม่เคยร่วมงานมาด้วย อย่างอ่ะอย่างอ่างเปาพร้อมนี่เคยร่วมงานกันมาแล้ว พีมก็เคยบ้างแต่ว่าไมเม่กับเตโชนี่ใหม่เลย ใช่ไม่เคยร่วมงานด้วยเลยแต่ดีใจครับเออผมว่าสองคนนี้มีความสามารถมากใช่ใช่ใช่
ๆอ่ะแล้วฝั่งนี้ล่ะอ่างเปากับพร้อมอ่ะ
เออ แล้วฝั่งนี้ไม่มีความ
ทุกคนมีความสามารถมากๆแต่ว่าเซอร์ไพรส์กับสองคนนี้เพราะไม่เคยเจอมาก่อน
อ่า
แล้วพอมาเจอแล้วเป็นไงบ้างกันได้ทำงาน
ดีใจครับดีใจที่ได้ร่วมงานครับ มันจะมีเวิร์กช็อปก่อนที่จะไปถ่าย trailer ครับ ซึ่งก็เนี่ยได้เห็นความสามารถทุกคนได้เห็นว่าเออแต่ละคนมี character ยังไงบ้างได้ทำความรู้จักกันก็ดีครับดีโอ้ใส่ดีมาก
อ่ะเจมีไนน์มาขนาดนี้แล้วเรานางเอกมิ้นยังไงบ้างลูก
อะไรนะ
ไม่ไม่เป็นยังไงบ้างเพราะเจมีไนน์บอกว่าเขาดีใจที่ร่วมงานกับเรา
อ๋อ ก็ดีใจเช่นกันค่ะ เพราะว่าเราเคยร่วมงานกันมาแล้ว แล้วก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ เพราะว่าเราได้เจอนักแสดงใหม่ๆ แบบที่ยังไม่เคยได้ร่วมงานกัน ใช่ก็ลุ้นๆกันค่ะ
พอมาเรื่องนี้มันเป็นยังไงครับมันต้องพัฒนาเลเวลมายังไงฮะในการทำงาน
พี่ว่าเลยว่าความเข้มข้นดีกว่า เพราะว่าเรื่องนี้พี่รู้สึกว่าพิมสนใจตั้งแต่เนื้อเอ่อแบบชื่อเรื่องแล้ว เพราะมันแบบ Dark
Dark Dice
Dice ใช่มันก็รู้สึกว่ามันตื่นเต้น แล้วก็เป็นแนวแบบ thriller หน่อยๆ
อืม
ใช่
น้อง
ไม่เม่ครับ
อีกคนที่ยังไม่เคยร่วมงานด้วย
ค่ะหนูก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทุกคนมีประสบการณ์เยอะมาก แล้วก็แต่หนูว่าเป็นเพิ่งมาใหม่เนอะก็แบบตื่นเต้น
ไม่ต้องตื่นเต้น
ก็จะตั้งใจทำผลงานออกมา
สุดยอดเตโชแล้วครับ
น้องมะม่วง
ก็จริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ แต่ว่า
น้องโชกุน
เวลาถ่ายในเรื่องจริง ๆ เข้าแค่ครึ่งตัวครับ จริงๆ ถ้าเห็นเต็มตัวมันเห็นเต็มตัวไม่ได้ครับ จริงๆขาผมสั่น
อ๋อ
ตื่นเต้นขาสั่น
เหรอ
เตโช
โอ้โห
ใช่
จริงๆขาสั่นอยู่
จริงๆขาสั่นครับแต่ดีที่เขาเอาครึ่งตัวเลยไม่เห็น
อ๋อเขาตัด
ไม่รู้ว่าตื่นเต้น
โอเค
ตื่นเต้นเพราะว่านั่นแหละครับได้ร่วมงานกับนักแสดงดังมาก
ดูฝั่งนี้สามคนยืดแล้วยืดอีก aungpao ได้อีก
ก็เลยรู้สึกเจ็บตัวเองนิดหน่อยครับ แต่ว่าก็ผ่านมาได้ก็โอเค
อ่าอ่าฝั่งนักแสดงดังสามคนเป็นไงบ้าง
นี่นักแสดงดังคนนี้
เป็นไงบ้างสามคน
เอาเอา
อ่าผม
ครับผม
ผมก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับพี่เจมีไนน์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เจอพี่ๆหน้าใหม่ทุกคนตั้งแต่เวิร์กช็อปด้วยกันรู้สึกว่าทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองมากๆ เพื่อบทนี้ ทุกคนตั้งใจพัฒนาความสามารถในการแสดงของตัวเองเพื่อมารับบทนี้เลยครับ รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนติดตามจริงๆ เพราะบทแต่ละตัวมันน่าสนใจมากครับ
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมาร่วมงานกับเพื่อนที่เราสนิทใจครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เจอ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงอะไรนะ
ทำไม
สนิทใจ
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 สนิทใจกันไง
สนิทใจอืมดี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 
จริงๆเรา
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ แล้วก็
มาเรื่องนี้เราต้องมาดูแลเขาไหมเพราะว่าด้วยความที่เราก็ดูแลเขามาตลอด
ไม่ครับเราเป็นเพื่อนกันก็ดูแลซึ่งกันและกันครับผม
เรื่องนี้ผมไม่ได้ขาหักครับ
อาจจะเป็นในเรื่องนี้ต้องเล่นกับ ซี จี เยอะไหมจริงๆเพราะมันเป็น
โอ้ใช่ใช่ใช่จะเป็นเรื่องที่เล่นกับ ซี จี เยอะมาก
อืม
เยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาแล้วด้วยละมั้งเพราะว่าเออที่ผ่านมาไม่เคยเล่นแนวนี้มาก่อนเลย
อืม
ซี จี เยอะแล้วก็ต้องใช้จินตนาการเยอะมากๆ ก็ต้อง up skill การแสดงไปสูงขึ้นตาม ใช่ครับ
จริงๆมันต้อง improvise ยังไงบ้างเพราะมันต้องถ่ายกับ blue screen
เออ
ใช่ใช่ก็
จี
improvise หลายอย่างนะครับ อย่างใน trailer ที่คนเห็นก็จะมีช็อตที่ต้องใช้ ซี จี เยอะเหมือนกัน ใช่ก็ต้องเล่นกับจินตนาการตัวเองแหละต้องมีสมาธิต้องมีสติแล้วก็ <laughs> ทำมันออกมาให้ได้ดีครับ ซึ่งจะดีไหมก็ต้องเนี่ยต้องถามทุกคนว่าโอเคไหม
อย่างในอย่างในเรื่องในเกมมันพาเราไปเจออะไรบ้างอะแต่ละฉากแต่ละเหตุการณ์อะไรที่จะพาไป
อ่ะอย่างทุกคนเห็น เออยังบอกไม่ได้ใช่ยังบอกไม่ได้อ่ะแต่ก็ตามที่ทุกคนเห็นแหละ
ประมาณที่เห็น
มันจะมีบางเกมที่ทุกคนเห็นแล้ว
ใช่
ใช่ก็ก็จะเป็นเกมดึงดึงเก้าอี้อันเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย มันจะเรียกว่าอะไรมันมีหลายอย่าง อันนี้จะเป็นแค่เลเวลแรก แต่ว่าเลเวลที่จะอยู่ในอยู่ในเรื่องจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามดูครับ
ใช่ครับ
คนหนึ่งคุณยังมีความยากมาไหมสำหรับตัวเองในการเล่นกับซีรีส์เรื่องนี้
ผมเหรอครับ
อ่ะคุณผมด้วยก็ได้คนอื่นนะอ่ะอ่ะ
อ่ะผมครับเอ่ออะไรนะครับ
มีความยากมากน้อยขนาดไหนสำหรับ
อ๋อ ยากครับ ยาก ยากเลย เพราะว่าเป็น challenge ใหม่แล้วกันสำหรับเอ่อการเป็นนักแสดงของผม เพราะว่าที่ผ่านมาก็จะเล่นแต่เอ่อบทที่เป็น rom-com มาแต่ก่อน แล้วก็เรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกที่ได้ลองมาในช่องใหม่ๆครับได้ลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็เอ่อได้มีความรู้สึกใหม่ ๆ เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ได้ทำงานกับเอ่อคนใหม่ ๆ ด้วยครับ ก็ดีใจครับที่ได้เอ่อได้รับบทในเรื่องเรื่องนี้ครับพี่มาครับพี่
คุณเดมีบ้างไหมฮะความยากสำหรับตัวเองที่จะต้อง challenge
พี่ว่าก็มีว่าอย่างที่เขาบอกไปว่าเรื่องนี้มันเล่นกับจินตนาการเยอะแล้วซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบชีวิตประจำวันเราไม่มีใช่ไหมเราไม่ได้คุณไม่ได้เข้าไปในเกม แต่อันนี้มันคือแบบจินตนาการจริงๆแต่พิมก็อาจจะมีแบบเอ่อเทคนิคที่แบบติดมาจากไอ้ Enigma เรื่องเก่าบ้างมันก็แบบคล้ายๆกันว่า
สอนบ้างนะครับจารย์พีม
ยากแต่อันนี้มันเข้มข้นขึ้นไงมันก็ยังต้องมีอะไรที่พัฒนามากขึ้นค่ะ
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่นะครับ
เออปีนี้ได้ดูไหม
นั่นก็เป็นคำถามของผมเช่นเดียวกันนะครับ
ถ้าพี่จะถามว่าเราได้บทอย่างก็พูดอะไรอยู่
อ่าอ่าคือเอ่อยังบอกไม่ได้แล้วกันว่าตอนไหน เพราะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเอ่อเป็นอะไรที่ทุกคนต้องรอติดตามกันนะครับว่า
กำหนดคร่าวๆในการเปิดกล้องประมาณเดือนไหนได้
เข้าเข้าในการเปิดกล้องเหรอ น่าจะเป็น feel ปลายปีเลยครับ
อ๋อไปไปก็แสดงว่ามีโอกาสได้ดูปีหน้าเลยถ้าอย่างนั้นนะ
ไม่รู้
เร็วๆนี้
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 เร็วๆนี้ครับ
ซึ่งจะเร็วขนาดไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่า
แต่เร็วๆนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
เลิกลัก